างๆ
ผมผมไม่ได้อยากไปแต่ผมสงสัยว่าคนไทยเรามีทักษะตรงนั้นเนี่ยครับคือคืออย่างนี้ภาคบริการที่ผมว่าเนี่ยเราบูมอยู่แล้วคือการท่องเที่ยว
ครับ
ใช่ไหมครับจากนักท่องเที่ยวมาไม่กี่ไม่กี่ห้าหกล้านคนมาเป็นสี่สิบล้านคน อันนี้แสดงว่าเรามีทักษะอยู่แล้วแล้วเรามีจุด จุดแข็งตรงนี้อยู่ในหลายๆด้านผมเพียงแต่บอกว่าถ้างั้น ถ้าคุณอัปเกรดจาก tourism ไปเป็น medical tourism ทำไมจะทำไม่ได้แล้วกำลังทำอยู่ด้วยโรงโรงพยาบาลในในตลาดหลักทรัพย์ที่ที่ทำสิ่งพวกนี้อยู่เนี่ย
อืม
พี อี เขาสูงเลยแหละ ใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาเขาต้องมา ดูแลสุขภาพในประเทศไทยเนี่ยเขาใช้จ่ายต่อหัวสูงขึ้นอีกเยอะเลยกว่าแค่ สามสี่ หมื่นล้านเออความ สามสี่ หมื่นบาทต่อหัวที่ที่เราคำนวณกันอยู่ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราทำพวกเอ่อเราทำเอ่อ พวกการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพได้อีกด้วยนะครับเราพูดถึงเรื่องเอ่อเรื่องของเอ่อ การ เป็น semi retirement home ก็ได้อีกด้วยใช่ไหมครับ เอ่อหมายความว่ายังไงก็ถ้ามหาเศรษฐีในยุโรปในอเมริกาเขา จะหนีหนาวมาทุกปีปีละ สองสาม เดือนแล้วมาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยเราสามารถจะสร้างรายได้อีกตั้งเยอะแยะเลย ฉะนั้นไอ้ service economy อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราอัปเกรดได้ไงครับจากปัจจุบันที่เป็นเป็นท่องเที่ยวเฉยๆไปเป็นในการทำในส่วนอื่นๆได้ แล้วก็ การท่องเที่ยวการทำอะไรสิ่งพวกนี้มันเป็น synergy กับคนไทยเราเองสมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากทำตัวเองให้เป็น medical hub นะครับ เราก็จะสามารถช่วยดูแลผู้สูงอายุในประเทศไทยได้ด้วยรัฐบาลจะเก็บภาษีได้มากขึ้นก็เอาภาษีนี้ไป
อืม
subsidize healthcare ของคนคนผู้สูงอายุของเมืองไทยด้วยเพราะเราก็จะต้องมี demand อยู่ดีแหละ ใช่ไหมครับ อันนี้มันต้องคงจะต้องมีการขยายฐานของการผลิต บริการตัวนี้อย่างมากเช่นคุณอยากจะสามารถตั้งมหาวิทยาลัย train หมอ train พยาบาล ที่เมืองไทยเลยไหมล่ะ สำหรับใช้ในประเทศไทยแล้วใช้ในภูมิภาค ใช่ไหมครับแก้กฎเกณฑ์อะไรยังไงก็แก้ไปสิ คุณก็มีโอกาสใหม่แล้วก็ในเมื่อเขาก็เดินทางกันมามาตรวจร่างกายที่เมืองไทยมาเปลี่ยนเข่าที่เมืองไทยมาทำโน่นทำนี่ที่เมืองไทย ทำไมเราไม่ ขยายทำเป็น integrated supply chain ตรงนี้เลยตั้งแต่ เทรนหมอพยาบาลล่ะ ใช่ไหมครับ แล้วอันเนี้ยมัน non polluting ด้วยคุณไม่ต้องมีปัญหาว่าคุณเกิดภาวะสิ่งแวดล้อมอย่างโน้นอย่างนี้แต่ต้องแก้เรื่องการเผา เผาซังข้าวเผาซังข้าวโพดเผาอ้อยก่อนนะครับ คุณก็จะบอกว่าคุณจะเป็น healthcare medical center ของภูมิภาคได้ครับ
ครับครับขอบ